สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องเปลือกที่เปลี่ยนใจให้เพื่อนๆฟังนะครับ อยู่ดีอยู่ดี ผมก็ดันเจอเปลือกหอยใบใหม่แสนสวย แต่ว้าว มันแน่นแนบแน่นจนผมหายใจแทบไม่ออก ต้องบอกว่าผมดูเหมือนกระสือพุงป่องเลยนะเนี่ย ผมเลยลังเลอยู่อย่างนี้ต่อดีไหม หรือจะย้ายออกไป จนวันหนึ่ง เปลือกเก่าของผมมันดันร้าวซะงั้น โอ้ยยอมแพ้เลยครับ ผมเลยจำใจออกมาหาที่ใหม่ ทีนี้พอผมลองใส่เปลือกใหม่ มันพอดีตัวแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ เหมือนมันถูกออกแบบมาให้ผมโดยเฉพาะ นี่แหละเพื่อนๆ บางครั้งความรู้สึกอึดอัดใจ หรือไม่สบายใจที่เรารู้สึกเนี่ย แท้จริงแล้วมันเป็นสัญญาณว่ากำลังโตขึ้นและต้องเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวที่จะก้าวออกมา เพราะข้างนอกนั้น อาจจะมีบ้านหลังใหม่ที่อบอุ่นและเหมาะกับหัวใจเรามากกว่าเดิมครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังเรื่องของผมวันนี้นะครับ